นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
มีคนใหม่มาแล้ว
ทำไมถึงฉันไม่ได้ยินอะไรเลย ก็เพราะว่าหูของนายเนี่ยมันดับชั่วคราวยังไงล่ะ
ก็นั่นแหละ ว่าแต่นายชื่ออะไร
เธอรู้ใช่ไหมว่าหูเขาดับอยู่อะ
โอ้ใช่ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ แต่ฉันคิดว่ามันคงไม่หน้าตาเหมือนบ้านของเธอหรอก เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคนได้ยินใช่ไหม
ได้ยินแซมมี่
โอเค ยินดีต้อนรับทั้งสองคนสู่การแข่งขันซันครั้งที่10ขอบคุณมากแซมมี่ แต่ว่าชื่อกับหูของพวกเขาจะเอายังไงล่ะ โอ้ ใช่ เดี๋ยวฉันจัดการเรื่องนี้ให้นะ โอเค เอาละ พวกเขาชื่อ คนผู้ชายชื่อคิเดจิดีไหม แล้วอีกคนนึงชื่อมิกุ รสนิยมในการตั้งชื่อโคตรติงต๊องเลย เอาล่ะเจ๋ง แต่ว่าช่วยทำให้หูพวกเขากลับเป็นปกติได้ไหม โอ้ ได้เลย มันเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะ เมื่อทุกคนโอเคแล้ว งั้นเริ่ม challenge ในวันนี้ได้เลย โอเค ตอนนี้พวกนายอยู่ในห้องสีขาวที่ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้น challenge ในวันนี้ฉันจะให้พวกนายทั้งหมดทำอะไรก็ได้เพื่อแก้เบื่อ ใครมีของติดตัวก็ใช้ได้ แต่ถ้าใครยอมแพ้เป็นคนแรก คนที่ยังอยู่ก็จะชนะไป ง่ายใช่ไหมล่ะ โอ้ มันก็ฟังดูโคตรเลวร้าย
นี่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น จะไม่พูดอะไรหน่อยหรอ
ฉันอยากกลับบ้าน
นายมีที่ให้ไปงั้นหรอ
ไม่
ใช่ ก็เพราะว่าไม่มีใครจำเรื่องราวของตัวเองได้
ทำไมล่ะ
ฉันก็ไม่รู้
เธอจะไม่พูดอะไรเลยงั้นเหรอ ฉันคิดว่าเธอกำลังช็อกอยู่ นี่มันก็ผ่านไป30 นาทีกว่าแล้วนะ ถ้าสภาพอย่างเงี้ยไม่บอกนึกว่าตายไปแล้วอะหัวใจของเธอก็ดูเต้นปกตินะ
วาดรูปไหม แล้วฉันชื่ออะไร
มิกุ
แล้วฉันจะกลับบ้านยังไง
ก็ต้องเล่น challenge ให้แพ้
แล้วทำไมถึงไม่ยอมแพ้ล่ะ
ถ้าฉันยอมแพ้ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าฉันจะไปที่ไหนต่อ พวกเธอทั้งสองคนทำอะไรกันอยู่ล่ะ
กำลังวาดรูป
น่าสนใจดีนี่ ฉันจะรอพวกนายวาดรูปต่อไปเลยกันนะ
คอยดูนะแซมมี่ ฉันจะทำผลงานสุดแสนอลังการให้ดู
อันนี้เวอร์เกินไปแล้ว
เอาน่ะ ลองทำก่อน
เฮ้ยนี่ก็ไม่ได้แย่นะ
เห็นไหมล่ะ
รู้อะไรไหมฉันยอมแพ้
ไหนบอกจะไม่ยอมแพ้ไง
ยังไงก็ไม่มีใครชนะหรอก ถ้ายังนั่งรอกันอย่างนี้ก็คงแก่ตายกันพอดี ฉันยอมแพ้แล้วลุ้นว่าจะชนะในวันพรุ่งนี้ยังดีสักกว่าอีก งั้นก็ตามนั้นแหละ เอาล่ะ งั้นก็มาดูกันสิว่าใครจะเป็นคนออกจากการแข่งขันครั้งนี้ระหว่างมิกุหรือฟุต น่าสนใจ เอาเป็นว่าให้คนดูตัดสินใจแล้วกัน คุณสามารถโหวตว่าใครจะออกในการแข่งขันครั้งนี้ได้ด้วยการกดไปที่ปุ่มชุมชนแล้วคุณก็สามารถโหวตได้เลย
ยังเซ็งอยู่ใช่ไหมที่แพ้อะ
อือฮึ
นี่ฉันเพิ่งนึกได้ว่าฉันมีโทรศัพท์อยู่ แต่มันไม่มีสัญญาณแต่พวกเราเปิดเพลงฟังได้
เอาดิ